กับข้าวก็มีเยอะแยะนะคะ อยากจะบอกว่าเยอะมากกับข้าวนะคะ ก็มีคนทำมาเป็นโรงทานนะคะ
ขนมจีนอยู่ข้างขวาเด้อ
มีทุกอย่างนะคะ อยากจะบอกว่าอร่อยนะคะเลิศนะคะชุดสวยจังเลย อันนี้เป็นส้มตำนะคะ แล้วก็ผัดหมี่ค่ะ มีลาบมีอะไรเยอะแยะเลยค่ะ
เธอถ้าไม่ได้เธอ skip เขาไปเลย เขาจะซ่าหน่อยคนนี้อ่า skip เลยเดี๋ยวอันนี้ก็ skip ไปหยิบไปเลย
ไปกินค่ะพี่แนนสวัสดีค่ะ พี่แนนค่ะพี่แนน อันนี้ก็ FC ค่ะหางเครื่อง สิเขาเขาเคี่ยวไปเอาแนวกินพี่น้อง
อ่า
มือกล่อง มือกล่องวันนี้ฮะวันนี้จะหางเครื่อง
หางเครื่องมาดิ
หางเครื่อง
โอ้สิเป็นหางเครื่อง
FC FC
FC หางเครื่องพร้อม
โอ้เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เด้อ
เออพี่เอาเอาเอาก็วางไงสันน่ะพี่เอาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอกันสันน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพอกัน
เขามี subscribe เลย
พี่พี่นะ เดี๋ยวสิเขาไปจ่ายเดี๋ยวเขาไปสาไปจะนะโอเคเด้อเอิ้นน่ะได้กดแชร์ให้เด้อ
อืม thank you หมอลำเด้อนี่ค่ะ หมอลำเด้อ
จำบ่ได้ไปใส่หมอลำขึ้นเพิ่นน่ะฟ้อนเยอะๆได้ล่ะโอ้ยอันนี้คนเยอะนะ
อืม ถ้าอากาศข้างนอกดีแฮ
โอ้ยแห่งสิหลายเลย
ง perfect เลยแหละ เออ
อือฮึ
มีหมอลำเสียงดีมาก
อ๋ออยากไป เดี๋ยวเดี๋ยวตลาดตลาดนัดจัดเต็มเนาะตลาดนัดเพราะมันมีตลาดจันทร์ใช่ไหมคุณป้ามันจะมีตลาดนัดเขาจะเอาบักใหญ่ๆเลยอันละหมอลำก็สิมาลำตั้งแต่ยามมื้อเช้าแล้วฮอดฮอดงานจบเลยบ่เศร้าเลยล่ะ
เนาะ
ใช่เงิน เดี๋ยวสิพาไปทักทาย FC เด้อพี่น้องหางเคียง หางเคียงที่มาน้ำรถน้ำกันนะพี่น้องเด้อพุ่นเขาคิวกันพี่น้องเขาคิว
ที่บอกว่ากินอาหารได้เร็วใช่ไหม
แถวหนึ่งเลย
ต่อแถวเข้ามาแล้วเนี่ยทำไม
แถวหนึ่งเลยมองนี่ก็สิเหมือนจังไหนเด้อพี่น้องเด้อ
ยูทูบเบอร์
ก็สิไล่สด
ได้ออกช่อง บอกอยู่มิชิแกนก็ได้เฮ็ดบุญคือกันได้อจ้า
เออ เอ อ มีบุญอยู่จ้ะมีอันนี้ลูกสาวซื้อให้
มีแต่คนงามๆนะจ้า
อยู่เอ่อเอิ้นน่ะโอ้ยมองเหมือนเหมือนซื้อมันเหมือนคนเนาะแต่ว่า
นี่ไม่อายกล้องเลย สวดมนต์สงกรานต์นะจ๊ะ
ลูกลูกสาวซื้อให้อยู่ที่เจแม็กของขวัญปีใหม่เขา
เรียกนางนาง
อ่าฮะ
ชอบ
เขา
คุณ
เออเข้าชุดกันดี
บอกว่า
แม่ชอบ
แม่ลองทายสิกล่องเล็กๆนะอุ้ยอะไรวะเนี่ย อยากได้อยู่พอดีเลย
นางตัดเองเหรอ
ตาเด้งค่ะตาเด้งโอ้ยตรงนี้มันมืดไป เดี๋ยวช่วงหมอลำจะไลฟ์สด
ขนาดชุดตอนครั้งที่แล้วยังเหมือนจะงานอย่างกับเขาเรียกอะไรนะ เจ้าสาวเลยอ่ะ
อ่า
สีขาว
ตอนนี้มัน เล็ก
เนี่ยตรง
คนคนก็ดอกค่ะ
ออกดอกออกผล
คนก็อีดอกเหมือนกันค่ะ
ออกดอกออกผลดีเนี่ยเขาพวกเวียดนามก็ถ่ายตรงนี้ดีต้องเวียด
อือฮึ
เออวันเสาร์วันที่ยี่สิบสามมาจองไว้ที่ตัวเดี๋ยวพี่ให้ค่าตั๋ว
จองแล้วอุ้ยอากาศวอร์มมากเลยนี่จะใส่เกาะอกเลยวันนั้น
อืม
จะมาเซิง
เขาบอกเขาไปตามช่วงหัวคิว
ไม่ไม่รู้เขาจะเซิงขึ้นเวทีเปล่า
สาวเวียดนาม
ไม่เชิญไม่ได้หรอกเขาต้องเชิญอยู่แล้วล่ะ
นี่เราไม่นั่นเลยคน
เอา
ทำไม
แรกเลย
อัน
เขาถ่ายตั้งหลัง
อันเอากันนะอันเอากันนะ
คนนี้ไม่ได้ผลักนะต้องล้างไว้ ไม่ได้ผลักให้ออกหน้านี่ต้องล้างเอาไว้
ต้องดึงแขนมันไว้เฮ้ยยอยอ
เอ อ
ที่ไม่ที่หนีเนี่ย
ไม่ต้องผลักคนนี้ล้างไว้ไว้ที่ไว้
เออ
ต้องดึงเอาไว้
มาไหน วัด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 เขาเหรอไปพี่นี้ไป ไปกับพี่คมไปกับสมนิด
เราไปเอากับข้าวแล้วก็เข้ามากินในนี้ใช่ไหม
แล้วเขาบอกไปกินข้างนอกต้องล้างไว้
พี่คมไม่สบายเราก็ไปกันแต่
เออ
ยืนกินแถวๆนี้ก็ได้ว่าถ้าไปที่ข้างนอก
เราเราวันหลังก็ไปแต่ว่าอยู่ในรถ
อาหารจะเย็นเร็วเลย
เยอะก็ได้
โน้ กินข้างในได้
ไม่
ตรงนั่งนะท่านบอกว่าได้อยู่เออตรงนั่งโต๊ะเก้าอี้
ได้ค่ะ โต๊ะเราเออ ที่เก้าอี้เรานั่งอะได้
เอาพี่น้อง
ไม่รู้สิ
ในขณะนี้ยังมากกับหอดไฟแล้ว
เขาประกาศแล้ว
เขาบอกแล้วเหรอ
ได้อพี่น้องเด้อ
จะออกมากินเลยก็ได้เขาบอก
เรากินข้างใน
ท่านผู้ชม
ไม่ได้เราไปซื้ออาหาร
จะถึงไฟแล้วคนนี้โชนสวยกำลังจะออกมานะคะ ออกมา
Number one
ออกมาเอา number one ออกมาคุณน่ะ
นำประตูออกมา number three ออกมา
เมื่อนน่ะให้ท่านผู้สวยๆออกมา
ยายกับยาย Number four number five
วันนี้ วันนี้วันนี้หางเคียง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang จัดเต็มส่งคนได้ไปหลัง
วันนี้จัดเต็มหมดเลย
พี่นิดก็ไปนะที่ท่านใดท่านจุกุล
อันนี้ก็หางเคียงคือกันพี่นางเว้ยไหนแต่ผู้สวยๆที่พี่น้องก้นมีจิเกียนมาอยากพากเอ้ย
อาจารย์สมศักดิ์
เดี๋ยวจะพาไปดูกับข้าวนะคะ ว่ามีอะไรมั่งอืม
คนเป็นน้องจะ
เนาะ